สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสมาชิกทุกท่านนะครับ มาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับแนวทางการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงกันนะครับ วันนี้มากับ นะครับแนวทางของสูตร D4D นะครับ มาพบกันประจำงวดวันที่ 1 ธันวาคมนะครับปี 59 นะครับเดินทางมาถึงเดือนสุดท้ายนะครับของปี 59 กันแล้วนะครับ มาเริ่มต้นนะครับ กับผลงานในงวดที่แล้วกันนะครับสำหรับ D4D นะครับประจำวันที่ 16 พฤศจิกายนปี 59 นะครับสำหรับแนวทาง นะครับตัวเลขเด่นเลขชุดนะครับที่ได้ลงให้ชมกันนะครับในงวดที่ผ่านมานะครับ D4D นะครับประจำวันที่ 16 นะครับเดือนพฤศจิกายนนะครับสำหรับ เลขเด่น 4 ตัวนะครับ4หน้า 4 หลังนะครับคูณกันจะได้ 16 นะครับ4คูณ4ได้ 16 ชุดนะครับตัวเลข ที่ได้ลงไปในงวดที่แล้วนะครับ ก็จะมี 02 นะครับ 05 08 01 นะครับ 32 35 38 31 นะครับ 62 65 68 61 นะครับ 92 95 98 91 นะครับ ผลสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ 3 ตัวท้ายรางวัลที่ 1 นะครับเลขที่ออก 383 นะครับ 2 ตัวท้ายหมุน 1 ครั้งหรือว่า 2 ตัวล่างนะครับออก 44 นะครับ 83 นะครับออกบน 44 ออกล่างนะครับเชื่อว่าตัวนี้นะครับคงไม่มีใครคาดฝันอย่างแน่นอนนะครับ แต่ว่ามันก็เป็นไปแล้วนะครับงวดที่ผ่านมาออก 38 นะครับ งวดนี้มาออก 83 นะครับ 83 นะครับเลขชุด 16 ชุดที่ผมได้ลงไปนะครับ 3 8 เข้าตัวกลับนะครับตัวกลับ 2 ตัวบนนะครับ นี่ งวดนี้ก็ถือว่าผ่านนะครับสำหรับ D4D นะครับ ก็อย่างที่ผมได้ บอกนะครับไว้ในคลิปที่ผ่านๆมานะครับสำหรับ D4D นะครับถ้าเลขไม่เบิ้ลไม่หามนะครับถ้าเลขไม่เบิ้ลนะครับมีโอกาสเข้าสูงนะครับสำหรับสูตรนี้นะครับ ก็ลองติดตามผลงานกัน ต่อเนื่องกันแล้วกันนะครับสำหรับ D4D นะครับใครเคยตามสูตรไหนก็ลองตามสูตรนั้นดูนะครับ เดินทางมาถึง งวดนี้นะครับวันที่1ธันวาคม1ธันวา ปี59สำหรับ วิธีทำเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ ตัวเลข ในงวดนี้ก็น่าจะเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ0369คูณ1852 0 3 6 9 1 8 5 2 ตัวเลขน่าจะเหมือนกับงวดที่แล้วนะครับเพราะว่า หน้าหลัง 33 ได้ 6 6 9 2 5 4 กับ 6 ได้ 0 เริ่มต้นที่ 0โอเคครับตัวเลขเหมือนกับงวดที่แล้วนะครับตัวเลขเริ่มต้นจาก 0 ก็จะเป็น 0369 นะครับเด่นชุดแรกนะครับ1852นะครับเด่นชุดที่ 2 จับคู่นะครับจับคู่ก็จะเหมือนเดิมนะครับ16ชุด01 08 05 02นะครับ31 35 38 32นะครับ61 68 65 62นะครับ91 95 98 92นะครับสำหรับ งวดนี้นะครับ D4D อ้าว ผลมาดูว่างวดนี้จะเข้าต่อเนื่องหรือเปล่านะครับก็ ลองพิจารณากันดูนะครับลองพิจารณากันดูก็แล้วกันนะครับ มันก็เข้ามาหลายงวดติดแล้วเนาะยังไงก็ ใช้วิจารณญาณสักนิดนึงก็แล้วกันนะครับสำหรับแนวทางที่ผมได้ลงไปนะครับ ก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งที่ ยังเดินดีนะครับยังมีประโยชน์อยู่นะครับผมก็จะนำมาลงให้ได้ชมกันอย่างต่อเนื่องก็แล้วกันนะครับสำหรับ สูตรต่างๆนะครับ วันนี้ D4D นะครับตัวเลขทั้งหมดทั้งปวงก็มีด้วยประการราชนี้นะครับตามที่ท่านเห็น ก็จะมี16 ชุดเหมือนเดิมนะครับ ก็อาจจะ หลายตัวนะครับเพราะว่ามันเป็นโครงสร้างนะครับของเลขที่มันจะมาด้วยกันก็ ลองตัดตัวเลขกันดูนะครับใครมีเลขเด่นเลขวิ่งยังไงนะครับก็ลองตัดตัวเลขกันดูนะครับ หรือว่าจะเอาไปเทียบเคียงนะครับกับสูตรอื่นๆที่ผมได้ลงไปนะครับก็ลองเอา2ตัว2ตัวชุด มาเรียงแล้วก็ตัดดูว่าตัวเลขตัวไหนเหมือนกันมากที่สุดนะครับก็คัดเอาตัวนั้นก็แล้วกันนะครับมันจะช่วยตัดตัวเลขได้น้อยลงนะครับ สำหรับ D4D นะครับประจำงวดวันที่1นะครับเดือนธันวาคมปี59นะครับ งวดนี้ก็คงจะฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่เกียรติติดตามผลงานด้วยดีตลอดมานะครับ ขอบคุณนะครับทุกๆไลค์ทุกๆกำลังแรงใจก็แล้วกันนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับต้อนรับ ปีใหม่นะครับ ยังไงก็ ฝากไว้แค่นี้นะครับแล้วพบกันใหม่กับ สูตรต่อๆไปนะครับที่ผมจะนำมาลงให้ได้ชมกันนะครับซึ่ง ผลงานในสูตรอื่นๆนั้นก็ยังถือว่าเป็นที่น่าพอใจนะครับ งวดที่ผ่านมาก็ถือว่า หวยชุด4สูตรที่ลงไปนะครับเข้าทั้ง4สูตรนะครับ เป็นประวัติการเลยทีเดียวยังไงก็รอติดตามกันด้วยก็แล้วกันนะครับสำหรับสูตรต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ต้องจากลากันแต่เพียงเท่านี้นะครับแล้วพบกันใหม่นะครับ สำหรับวันนี้ต้องลาทุกท่านไปแล้วครับแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ